ช่องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูแนวทางฮานอยของมาดามยูนะคะ เป็นแนวทางประจำวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 ค่ะ วันนี้มาดามยูให้เด่นที่ 1 และ 4 นะคะฮานอยวันนี้มาดามยูชอบ 1 และ 4 ค่ะ ชุดตัวเจาะ 10 12 13 17 40 42 43 47 แล้วก็ชุด 3 ตัวนะคะ 1 4 9 ตัดเล่นตามชอบได้เลยนะคะ ส่วนตัวเน้นวันนี้ค่ะฮานอยวันนี้มาดามยูเน้นที่ 1 3 1 7 4 2 แล้วก็ 47 นะคะ เป็นตัวเน้นตัวชอบฮานอยวันนี้ค่ะ แล้วก็ชมผลงานเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็ปังมากๆเลยค่ะสำหรับฮานอยนะคะ ก็เข้าที่รอบพิเศษค่ะ เข้าตัวเจาะ 3003 แล้วก็เข้ารอบปกตินะคะ ตัวเจาะ 5115 ค่ะ ส่วนรอบ VIP ก็เข้าสายรูดสายวิ่งนะคะ รูด 5 รูด 3 ก็เด้งๆบนล่างเลยค่ะ ทั้งหมดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ